สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> คลิปที่เอ็ดได้ทำ unboxing นะครับ กระเป๋าวันเกิดของแม่สามีนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ Kelly ยี่สิบแปด นะครับ Gold Hardware โอ้ย สวยมาก เพิ่งสังเกตว่า Kelly อะไหล่ทองในในสมัยเนี้ยมีความต่างกับ Kelly อะไหล่ทองวินเทจมาก ก็เลย drop ไปไว้ว่าถ้ามีคนสนใจอะไรเงี้ยเอจะมาทำรีวิวอะไหล่ให้อะไรเงี้ย แล้วพอดีน้องนิ้งโสภิดานะคะ Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบแปด เขาบอกว่าเขารอ เอ็ดก็เลยบอกอ่าโอเค วิดีโอนี้dedicate ให้น้องนิ้งโสภิดานะคะ เราเป็น เอฟ ซี น้องนิ้งเนาะก็จัดให้พอดี เอ็ดว่าวิดีโอนี้มันเป็นประโยชน์ด้วยนะกระเป๋า Hermes อย่างเงี้ยมันไม่ค่อย available ให้เราเดินเข้าไปแล้วแบบขอลองหน่อยค่ะอะไรเงี้ยมันจะมีบาง store ที่เป็น flagship ร้านใหญ่ๆเขาจะมีกระเป๋าตัวอย่างให้ลอง แต่ว่าส่วนมากก็คือจะไม่มีให้ลอง แล้วก็คือสีไซส์ขนาดหนัง เราจะไม่ค่อยมีให้เห็นของจริงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอสจะมาทำรีวิวดีๆ ให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของหนัง ความแตกต่างของฮาร์ดแวร์ ความแตกต่างของไซส์ แล้วก็ความแตกต่างของทรงเอสมีไซส์ยี่สิบห้า มีไซส์ยี่สิบแปด แล้วก็มีไซส์สามสิบสอง นะครับ ก็จะเอามารีวิวความแตกต่าง แล้วก็ฮาร์ดแวร์เอสมีสองฮาร์ดแวร์ มีอะไหล่เพลเดียม อะไหล่ทอง แล้วก็อะไหล่ทองที่เป็นทองของปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นวินเทจมากๆ ว่ามีความต่างยังไง กระเป๋าหนัง Hermes ตอนนี้เอสมีมีหนังบล็อก calfskin แล้วก็มีหนังเคลมอง แล้วก็หนังโทโก้ แล้วก็มีหนัง Epsom ที่ที่เราเก็บตังค์แล้วก็หามายากเหลือเกินนะคะ ว่าดูแลเขายังไงเนาะเอสดูแลกระเป๋ายังไงอะไรประมาณนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ต้องเอาไปคืนท่านแล้วอาทิตย์นี้ก็เลยมาทำรีวิวก่อนนะครับ อันนี้เป็นไซส์ยี่สิบแปดนะครับ เป็น retourné หนังโตโก ก็มีความเป็นทรง โตโกกับเคมองอ่ะมันคล้ายๆกันนะ ถ้าใครแบบไม่ค่อยมีความรู้ถึงมีความรู้ยังดูบางทียังไม่ออกเลย แต่ถ้าสังเกตดูเห็นปะคือตาของของอ่าเคลมองมันจะใหญ่กว่า แล้วมันมีความยวบกว่า หนังเคมองเนี้ยส่วนมากจะผลิตในรุ่นลินดี้เอเวอรีนเพราะมันต้องการความยวบ มันต้องการความ relax Kelly Birkin ก็มีใช้หนังเคมองเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบแบบความแบบ relax relax เห็นไหมความแตกต่าง ดูกันใกล้ๆ ถ้าสมมุติว่าคนที่เล่น Hermes นานๆ อย่างเอสอย่างเงี้ยเอสจะดูด้วยตาเอสจะรู้เลยว่าไหนเป็นเคลมองอันไหนเป็นโทโกนะครับโทโกมันจะมีความเป็นเส้นเลือดด้วยเห็นปะเส้นเลือดมีความเป็น vein เคลมองก็มีนะ แต่มันไม่ชัดแต่ว่าตามันจะใหญ่กว่าเห็นปะแล้วมันมีความยวบกว่า Epsom มันเป็นหนังวัวชั้นต่ำคือเป็นหนังหนังวัวราคาถูกที่เขาเอาไปปั๊มลาย มันจะมีความ durable หรือว่าที่แปลว่าความทนทานมากที่สุด คือทนมือทนตีนที่สุดอะในทั้งด้านการใช้งาน ด้านการการกระแทก ด้านการเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาโดนอะไรที่แบบว่าสิ่งสกปรกอะไรเงี้ย ก็คือจะเช็ดออกง่าย เพราะมันเป็นหนังที่แบบผ่าน process มาแล้ว เยอะแยะอะไรเงี้ย เป็นหนังหนังวัวปั๊มลาย แต่ว่าถ้าในหนังถ้าในสีขาวเนี่ย เอ็ดก็ยังไม่กล้าการันตีความแบบความถึกขนาดนั้นนะ เพราะว่าก็ไม่กล้าให้อะไรมาโดน ไม่กล้าให้ซอส ไม่กล้าให้น้ำปลา ไม่กล้าให้อะไรมาหยดโดน เอ็ดว่าสีขาวยังไงยังไงก็คือสีขาว ถามเซว่า you ใช้กับเสื้อจีนใช้กับกับกางเกงยีนได้หรือเปล่า เขาบอกได้ซ้ำมันจะไม่ได้ดูดสีขนาดนั้น แต่เราก็ไม่กล้าใช้ อันนี้พูดตรงๆ คือ ถ้าเอสจะใช้ใบนี้เอสต้องดูการแต่งตัวอย่างรุนแรงเลย เอสจะไม่ไม่แต่งตัวแบบเสื้อยีนอย่างเงี้ยแล้วใช้กระเป๋าใบนี้เด็ดขาด เพราะนี่กลัวมาก น้องคนนี้เป็น Snow Queen ของฉันนะคะ ขึ้นหิ้งเอาไว้ขึ้นหิ้งอย่างเดียว ไม่ได้เอาไว้ใช้เอาไว้โชว์ เข้าใจปะหนัง Box Calfskin คือเคยเล่าไปแล้วนะว่าเขาตั้งชื่อ Hermes Artisan ในสมัยก่อนนะครับ ชื่อคุณโจเซฟบ็อกซ์นะครับ ก็เลยตั้งชื่อตามคุณบ็อกซ์เขาเป็นคนคิดค้นหนังอันนี้ เป็นหนังที่คุณภาพดีราคาแพง ถ้าซื้อจากในช็อปคือเป็น one of the most expensive leather ไม่รวมถึงหนัง exotic นะ มันจะมีความคนค่อนข้างจะกลัวว่าแบบ เอ้ย มันจะเป็นรอยง่ายหรืออะไรใบเนี้ย อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ปี ดู condition ดิ ดูความงาม ดูความอะไรอย่างเงี้ย YouTube ของคุณเมลอินเมลเบิร์นที่เขาไปสัมภาษณ์แบบว่าเจ้าของเซเว่นลูพาราดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือแม้มันจะเป็นรอยอ่ะ พอใช้ไปรอยมันจะก็จะกลืนกลับไปกับหนัง แล้วมันก็จะแก่เอจไปพร้อมกับ patina ที่ขึ้นบนฮาร์ดที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก มีความอร่ามเห็นป่ะ ซึ่งเทียบกับทองปัจจุบัน อ่ะ เอฟ ซี ดูแล้วกัน เห็นไหม คือทองวินเทจมันจะแบบมันน่าจะเป็นทองที่มีคุณภาพดีกว่า แล้วมีความอร่ามกว่ากันค่อนข้างเยอะอะเนี่ยเปรียบเทียบความเงาของทองนะ อันนี้ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีนะเว้ย อันนี้คืออายุไม่ถึงหนึ่งปีเห็นป่ะ มันจะแบบอันนี้มันจะมีความเหลืองน้อยกว่า อันนี้มันจะแบบมันอร่ามเลยอะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ได้มาที่ปารีสนะครับ mini Lindy ไม่ค่อยได้ใช้เลยใช้ยากมาก คิดว่าอาจจะต้องไม่แน่ใจอาจจะอาจจะไม่รู้ว่าแต่สีมันก็สวยอะไม่รู้โอ๊ยเก็บแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ เพราะมันใช้ลำบากแต่ว่าจะปล่อยก็เสียดาย เพราะว่าปล่อยไปก็ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า เพราะสีมันเลิศไงแล้วมันสะพายมันก็สวยแต่มันใช้ยากที่เรื่องทรงอ่ะสองทรงที่บอกนะครับ พูดถึงทรงแรกก่อนเลยคือทรงเย็บนอก ในช็อปที่ยุโรปนะ ราคามันจะแพงกว่าเย็บในประมาณ หนึ่งพัน ยูโร ก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน เนื่องจากมันทำยากกว่า การใช้งานนะ เอ็ดชอบเย็บในมากกว่า เอ็ดชอบ retourné มากกว่า การใช้งานอันเนี้ย เปิดปิดง่าย ใช้ง่ายจริง จุของได้เยอะกว่า however เวลาถ่ายรูป เวลาแบบ ถ้าเอาไว้โชว์อะ sellier หรือเย็บนอกอะสวยกว่า อืม เอ็ดว่าถ่ายรูปอันเนี้ยจะสวยกว่า เพราะมันมีความเป็นทรง มันมีความแบบ elegant กว่า แต่ถ้าเรื่องของการใช้งาน ความแบบสบายๆ relax relax เอ็ดว่า retourné ใช้งานง่ายกว่า ดี เอ็ม มาถามเยอะมาก พี่คะหนูจะ sellier หรือ retourné ดี คือถ้าจะซื้อมาถือสวยๆ เอาไว้โชว์ sellier แต่ถ้าซื้อมาใช้งาน retourné จะอะไหล่ทองกับอะไหล่เงินเอ็ดมีทั้งคู่นะ รู้แหละว่า Hermes อะไหล่ทองมีความนิยมในตลาดมากกว่า เวลาขายต่ออะไหล่ทองราคาดีกว่า however เราชอบอะไหล่เงินมากกว่า เพราะว่าจิวเวลรี่ส่วนของเราส่วนใหญ่เป็นคนชอบจิวเวลรี่เงิน เราชอบทองคำขาว เราชอบเครื่องเงินมากกว่า เอ็ดก็ถ้าเป็นเอ็ดนะ เอ็ดเลือกอะไหล่เงิน แต่ว่าถ้าจะซื้อมา invest go ไปโลดซื้อกระเป๋า Hermes Kelly Birkin Constance ซื้อหนังอะไรดี มากคือถ้าเป็น Birkin Kelly เอ็ดจะไม่แนะนำ Clément เพราะ Clément เอ็ดไม่ชอบกระเป๋าที่มันย้วยๆอ่ะ Clément บางทีเห็นนะของเพื่อนที่แบบใช้ยิ่งใบใหญ่ๆนะคือยวบย้วยแบบพังพินาศไม่สวย คืออันเนี้ย personal opinion เอ็ดไม่ชอบ ถ้าเป็น Birkin Togo Birkin ที่เป็น Epsom เอ็ดไม่ชอบเลย เปิดปิดยากมาก แล้วก็แข็งแล้วก็ดูดูดู cheap อะดูไม่โอเค เอ็ดมีใบหนึ่งก็คือใบสี E-Tan Rose Gold คือไม่ค่อยชอบไม่ค่อยใช้เลย เพราะว่ามันมันมันแข็งมันเป็นทรงเวอร์เกินไป แต่ถ้า Kelly Sellier Epsom เลิศแต่เปิดปิดยาก อันนี้ต้อง you have to keep in mind ของข้อเสียของแต่ละหนังละกัน เริ่มจากหนัง most popular ข้อดีข้อดีเยอะมากคือ durable ทนถึก เพราะว่าเอ็ดใช้ Togo มานานเอ็ดมี Birkin สี่สิบ หนัง Togo ใช่ไหมเป็นทรงด้วยแล้วก็ไม่ยวบมาก แต่ข้อเสียคือมีน้ำหนักมันค่อนข้างหนัก อันนี้คือหนัง Togo นะ สวย ถ้าจะซื้อ Hermes ใบแรกเอ็ดแนะนำเป็นหนัง Togo จ้ะฟันธง หนัง Epsom อย่างที่บอกว่ามันเป็นหนังราคาถูก แล้วเป็นหนังที่ one of the most popular leather ของ House of Hermes เช่นกัน แต่การใช้งานทั้ง Birkin Kelly ใช้ยากมาก เปิดปิดยากเพราะหนังมันแข็ง มันเป็นหนังราคาถูกที่มาปั๊มลายเนี่ย เห็นปะเห็นรอยลายปะมันเลยเปิดปิดใช้งานยาก แต่ว่าถ้าเป็น Epsom ในคองสองเลิศใช้งานง่ายโยน ใช้โยนใช้โยน เอชชอบมากใบสีเขียวอะเพื่อนๆเห็นเอชใช้บ่อย อืม ไปหนังเครมอง ใครที่ชอบอะไรที่มันแบบว่า relax relax ที่แบบ slouchy กระเป๋ายบยวบที่แบบ relax แบบไม่ screaming อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ go for Clément แต่ข้อเสียคือมันยวบมาก มันเป็นหนังที่ยวบ แล้วก็มีน้ำหนัก เอ็ดว่าหนังเคลมองหนักกว่าโทโก Hermes เขาจะ put the right man in the right job ก็คือหนังเคลมองอ่ะส่วนมากเขาก็ทำในรุ่นที่แบบที่มันต้องต้องการความ slouchy ต้องการความยวบนิดนึง ข้อดีก็คือทนทานเหมือนโทโกแหละ ข้อเสียคือมันยวบแล้วก็มันมีน้ำหนักหนัก คิดว่าหนักกว่าโทโกด้วย อ่ะ ต่อไปหนัง box ข้อดีสวย elegant แพง แล้วก็ durable นี่เรามองว่า durable มากนะ เพราะเอ็ดก็ใช้ใบนี้มาสุดๆอะใช้แบบขึ้นเครื่องไปไหนมาไหนมา ไปมาหลายที่แล้วเนี่ยครูอายุเขา สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีคิดดูดิ แล้วดูความงาม ยังงามแงะอยู่เลย แล้วมันดู elegant มาก ข้อเสีย จะพูดว่าเรื่อง scratch ก็ไม่นะ เอ็ดว่าใช้รอยก็เป็นรอยยากนี่สำหรับสำหรับเราเอ็ดว่าแทบแทบไม่มีข้อเสียเลย ข้อเสียราคาแพง ราคาเวลาถ้าซื้อจากช็อปก็คือจะราคาจะแพงไอเนี้ยจะแพงสุด แล้วนอกนั้นก็ไม่มีข้อเสียอะไรนะ เอ็ดชอบมาก เป็นหนังที่ชอบมาก คือจริงๆอ่ะชอบทุกหนัง แต่ว่าแต่ละรุ่นมันเหมาะกับหนังแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน คืออันนี้คือประเด็น
เปรียบเทียบนะครับ S สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนักประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ซ้ายมือจะเป็น Kelly ยี่สิบห้า แล้วก็ Kelly ยี่สิบแปด แล้วก็ Kelly สามสิบสอง นะครับ มีแถม mini Kelly ด้วยว่าสะพายออกมาก็จะประมาณนี้นะ เก๋ไก๋เลยทีเดียวชอบมาก
ดูแลรักษากระเป๋าของเรานะคะตีอ่ะเอสจะใส่ ดันทรง อยู่ในกระเป๋าหนังหนัง Epsom อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่หรอกแต่ว่าคือกระเป๋าทุกใบของเอสต้องมี bag insert เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาใช้อ่ะข้างในอ่ะถ้ามันเป็นรอยปากการอยอะไรมันจะบ้งมากนี่นะครับถ้าเป็น Birkin Kelly เอสใช้ของยี่ห้อนี้ Melandie เพราะมันมีความเป็น silk มันความงามอ่ะมีความแบบ มีความ elegant นี้นะครับเพิ่งได้มาก็ยังไม่มี bag insert เลยตอนนี้ก็ข้างในก็คือยัดที่ช็อปเขาให้มานะก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือยัดไว้นะครับเก็บไว้ใน dust bag ตลอดเวลาไม่ต้องเก็บไว้ในกล่องนะเพราะเอ็ดว่าในกล่องมันอับมี bag insert อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องในนี้แล้วเราก็ไม่ต้องยัดซับนะครับแล้วก็อย่างเนี้ย อ่าอะไรวะ น้อง Snow Queen เอ็ดก็ใช้สติกเกอร์นะครับของยี่ห้อนี้ Orange Protector นี่ไปซื้อทาง ไอ จี ได้นะ เป็นแบรนด์ของเพื่อนเอ็ดเองนะครับ นี่ ก็ได้มาแล้วก็หมุดก็ยี่ห้อเดียวกัน นี่เห็นไหม คือเพราะว่าถ้าไม่ใส่หมุดอย่างเงี้ย เคย Birkin สี่สิบเงี้ย เอ็ดไม่ใส่หมุดแล้วเอ็ดไป เขาเรียกว่าไงวางบนพื้นแล้วมันเป็นรอยอะเอ็ดไม่ชอบเลยอะเอ็ดก็เลยแบบใส่หมุดให้น้องเขาดีกว่า แล้วแบบเวลาวางพื้นอะอย่างเงี้ย มันก็คือกระเป๋าไอ้ตัว corner เงี้ยเพิ่มความสูงให้ให้กระเป๋าอีกอะอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โดนพื้นเห็นไหม corner พวกเนี้ยมันก็จะทำให้กระเป๋า investment piece ของเราอะอยู่กับเราไปได้งานกระเป๋าตังรุ่นคองซองอยู่แล้วนะ ก็ เออ เอามาใส่โซ่เป็นกระเป๋าสะพายข้างได้ ประมาณนี้เห็นปะเก๋ๆ ซึ่งจริงๆน้องซาโมก้ารุ่นเนี้ยมันใช้กับกระเป๋าเขาเรียกว่าอะไรนะ card holder ของ Chanel แต่เอส <laughs> ไม่มี card holder ของ Chanel ไงก็เลยเอามาใช้เนี่ยเห็นปะแค่สอดเข้าไป แล้วมันจะมีห่วงตรงเนี้ย ไอโซ่เนี่ยก็ของซาโมก้าเหมือนกันนะครับ นี่ มันจะมีห่วงนี้ แล้วก็เกี่ยวเลยจ้ะ แล้วก็ เอ็ดว่าใช้ได้กับหลายรุ่นนะไอตัวเนี้ยใช้ได้กับกระเป๋าตังใบเล็กที่เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าไตโฟ wallet อะได้หลายรุ่นเลย แล้วก็นี่ขึ้นมาเป็น bag accessory นี่เห็นไหมเก๋ๆ เป็น bag insert ของ Chanel เอใช้ของ Samoka หมดเลย Millie นะครับ เจ้าของแบรนด์ Samoka ก็เป็น Chanel Bag Lover Millie if you are watching 안녕하세요 감사합니다 Thank you so much for supporting my channel. I use a lot of um, insert from your brand. This is from Samoka, very good material. พอใส่เข้าไปมันก็เป็นทรงอยู่แล้วเห็นไหมแล้วมันก็ทำให้กระเป๋าเราไม่มีรอย แล้วก็ organize ของที่อยู่ในกระเป๋า แล้วก็ใบนี้น้อง Chanel ของเอฟใบนี้ก็ใส่ไอ้นี้เช่นกัน Samoka ถ้าเป็นของ Hermes เราใช้ของ Meradi นะคะ แต่ถ้าเป็น Chanel เราใช้ Samoka เห็นไหมก็มี bag insert มันก็จะมีช่องเพิ่ม แล้วมันแบบเวลามีอะไรกระเป๋าเราก็ไม่สกปรกไง แล้วก็ bag accessory เขาก็มีสวยๆเยอะนะ ที่เคยรีวิวไปสร้อยมุกที่คนไปซื้อตามกัน หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ กราบละกด sub ให้หน่อยนะ กดนะ กดนะ แล้วก็ไปตาม ไอ จี ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย